สวัสดีค่ะคุณนุ้ย สวัสดีค่ะคุณยายวาด สวัสดีค่ะคุณยาย JR สวัสดีค่ะคุณชิด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขึ้นดึกเนาะ ลองขึ้นสักนิดหนึ่งนะ ลองคลิปนะ ลองคลิปของป้าเนาะ ชุดสี มันใส่เสียงนะ แต่ ตอนก่อนลงก็ดูแล้วนะ มันก็เปิดเสียงอยู่นะ มันลงไป ประมาณ5 นาทีเนาะ พอลงจริงๆอ่ะมันตัดเหลือแค่3 นาทีกว่า ชูศรีก็งงอยู่นะ แล้วมันไม่มีเสียงด้วยเนาะ ไม่มีเสียงด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ15ท่านกับ5ไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกวาง ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วเนาะ ขอบคุณคุณนุ้ยมากเลยนะคะ คุณนุ้ยเนาะ คุณนุ้ยก็สวัสดีคุณยาย คุณยายก็สวัสดีคุณนุ้ย คุณชิดก็สวัสดีคุณ น้องกวางเนาะขอบคุณมากๆเลย คุณยายวาดก็สวัสดีน้องกวาง คุณยายวาดก็สวัสดีคุณนุ้ย คุณชิดก็สวัสดีคุณยายวาด คุณนุ้ยก็สวัสดีค่ะคุณยายวาด คุณชิดก็สวัสดีครับคุณนุ้ย คุณยายวาดก็ ไล่ไม่จนสวัสดีค่ะคุณชิดเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณยายเจอาก็สวัสดีไล่ไม่จนขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะพี่ไม้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจบ้านน้องปางชาแนลเนาะ ชูศรีก็ไปน้อยนะบางทีก็ได้ไปบางทีก็ไม่ค่อยได้ไปเนาะ เพราะเพิ่งลงมาจาก นู่นนะกรุงเทพนะไปอยู่กรุงเทพหลายวันไปทำธุระเนาะไปงานศพนะ งานศพของป้าที่กรุงเทพเนาะ อาพิงอันขอบคุณมากๆเลยนะคะอาพิงอัน คุณชิดก็สวัสดีค่ะพี่ไม้ พี่ไม้ก็สวัสดีคุณยายเจอาขอบคุณมากๆเลยนะคะอาผิงอันนะคะขอบคุณ21ล้านดวงใจกับ7ไลค์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะ ลองขึ้นดูว่ามีเพื่อนไหมเนาะก็ยังมีเพื่อนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ส่วนมากของน้องกวางเนาะของน้องกวางจะเป็นคลิปช็อตซะมากกว่าเนาะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ลงคลิปงานศพยังงงอยู่เลยว่า คลิป5 นาทีกว่าเนาะ ไม่รู้ตัดยังไงไม่รู้เหลือ พอ ก่อนลงก็ดูแล้วนะมัน ก็5 นาทีกว่าเนาะแล้วมันก็มีเสียงด้วยนะ พอลงจริงๆทำไมเสียงไม่มีก็ไม่รู้ไม่ได้ไปกดตัวอะไรนะเพราะว่าทุกทีก็ลงอยู่นะลงก็ปกติธรรมดาอยู่เนาะ ไม่ได้ไปกดอะไรเนาะมันไม่มีเสียงเฉยเลย ลงไปแล้วก็เห็น มันมียอดวิวดีก็เลยไม่ลบทิ้ง <laughs> ตอนแรกก็จะลบแล้วก็เอาลงใหม่นะขี้เกียจมาแก้อีก พี่ไม้สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ20ล้านดวงใจเนาะที่อยู่กับน้องกวางชาแนลเนาะ ของน้องวินก็ แม่น้องวินทำนะทำคลิปก็ บางทีอาทิตย์หนึ่งก็ลงสักเขาลงไม่เยอะประมาณ2คลิปนะ เมื่อวานเขาลงคลิปหนึ่งวันนี้ลงคลิปแล้วก็เขาก็ อีกหลายวันอะกว่าเขาจะลงนะแต่แม่น้องวินเขาทำคลิปเก่งเก่งเนาะเพราะว่าเขาเก่งคอมพิวเตอร์นะแม่น้องวินนะแม่น้องวินเขาเก่ง ของแม่น้องกวางก็แค่ช่วยไลฟ์สดให้เนาะเพราะว่าแม่น้องวินเขาไม่มีเวลาทำก็เลยช่วยไลฟ์สดให้เนาะตอนนี้ก็เขา แม่น้องวินก็เอาไปทำเองเนาะแต่แม่น้องวินเขาเก่งเขาเก่งเพราะว่าเขาเก่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เขาเก่งมากเลยนะเขาเก่งมาก ตัดต่ออะไรนี่เขาเก่งไม่เหมือนชูศรีชูศรีทำไม่เป็นหรอกแม่น้องกวางนี่ทำไม่ค่อยเป็นเนาะ น้องกวางก็นานๆจะทำให้แม่สักทีหนึ่งนะเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกเพราะว่าเขาติดเรียนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่เข้ามาให้กำลังใจน้องกวางนะจะบอกว่าน้องวินอีกเนาะ อาผิงขอบคุณมากๆเลยนะอาผิงขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะ บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนะเพราะว่า ส่วนมาก ไปอยู่กรุงเทพหลายวันจะอยู่แต่บนรถเนาะ ไปนู่นไปทำธุระนี่ไปทำธุระนู่นเนาะไปอยู่ที่งานศพป้าเนาะ ที่นู่นเขาก็ไม่เหมือนแถวทางคนบ้านๆเนาะ ถ้า คนบ้านๆก็มีเพื่อนเยอะนะถ้าอยู่ในเมือง ไม่ต้องไปใช่ไหมแต่ขึ้นใช่ไหมอาผิง <laughs> ถ้าเจอแล้วก็เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่ก็จะไปเนาะ แต่ช่วงนี้มันเหนื่อยเหนื่อยอยู่ <laughs> นั่งรถเยอะเกินมันเหนื่อยเนาะ เหนื่อย ร้องเพลงบ่ออกใช่ไหมมันหนาวหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณ9ท่านนะคะขอบคุณ9ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ9ท่านกับ7ไลค์นะคะโอ้โหเมื่อกี้8ไลค์เนาะไข่เนาะเอาไลค์ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ร้องเพลงบ่ออกอ่ะ <laughs> ไปนอนฟังเพลงก็ยังดีใช่ไหมบ้านอาผิงใช่ไหม ถ้าเห็นก็ไปอะนะแต่ว่าชอบอาผิงชอบขึ้นตอนดึกๆเนาะแต่บางทีก็ขึ้นตั้งแต่หัววันใช่ไหมอาผิง <laughs> ทำไมกี่นาทีแล้วเนี่ย โดนหวย <laughs> หลับหมดใช่ไหมตอนดึกหลับหมดใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณชื่อศรีก็ไปบ้าน บ้านคุณยายวาดบ้านคุณยายก็ เอาไปทั้ง3บ้านนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ทักเพื่อนหรอกขายของนั่นแหละเนี่ยพอดึกๆก็ว่างก็ขึ้นสักหน่อยนะ ขึ้นสักนิดสักหน่อยนะขอบคุณ3 ล้านดวงใจกับ8ไลค์มากๆเลยนะคะ ได้สัก10ไลค์ก็ยังดีเนาะ <laughs> ผิงไล่ไปนอนหมด <laughs> เหลือแต่อาผิงคนเดียวใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยอันนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ปิดร้านเร็วด้วยมันร่างกายมันไม่ค่อยจะไหวช่วงเนี้ยสุขภาพไม่ค่อยจะดี <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ6 ท่านกับ8ไลค์นะคะขอบคุณมาก อาพิงไปร้องเพลงหรือยัง ทำไมคุณยายว่าจะไปเป็นหางเครื่องไหม <laughs> ไปเป็นหางเครื่องให้อาพิงนะ คุณชีตขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะโอ้ยเอ้ยมีดาราแอบโอ้ยเอ้ยดาราแอบอยู่โอ้โอ้โอ้ยดาราเนี่ยสวยด้วยนี่น่ะ โอ้ย เกษมสัน แก้วนภาขอบคุณมากๆเลยนะ คนนี้มีบ้านไหมคะ โอ้ยมีดาราแอบอยู่ดาราแอบอยู่ ขอบคุณมากๆเลยนะคุณเกษมสัน ยายวาดไปหลับใช่ไหม เดี๋ยวลองไปบ้านคุณเกษมสันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะ น่าจะเป็นบ้านนี้ใช่ไหมคะ เนาะ เดี๋ยวจะไปหลังบ้านให้นะคะเอาบ้านแม่น้องกวางไปให้นะเดชูสีเดไปให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะแม่น้องวินขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลย อันนี้ไปกดบ้านแม่น้องวินไปบ้านแม่น้องกวางไปให้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ว่าจะไม่ขึ้นลองขึ้นสักนิดเพราะว่าบ้านน้องกวางอ่ะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ4 ท่านเนาะแต่ยังดีนะยังมีเพื่อนวันนี้ยังมีเพื่อนเข้ามา20เนาะเป็นยังเป็น20เนาะแล้วก็ลดเหลือเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็ยังดีเนาะยังดียังดียังดียังมีเพื่อนเข้ามาเป็น20นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณเกษมสันแก้วนภาเนาะ ก็ส่วนมากก็จะมีเพื่อนเก่าๆเนาะ ถ้ากลางวันก็ยังมีเพื่อนเยอะนะ ใช่ เห็นคุณมินตา คุณมินตาก็ทำคลิปอะไรนะ เหมือนแบบของคุณยายใช่ไหม ชูศรีก็นานๆเข้าไปหลังบ้านทีนึงนะ ไม่ได้เข้าไปบ่อยนะ วางไว้บ้านคุณลูกหนอน <laughs> สวัสดีค่ะ คุณยายเจอา คุณยายวาดเนาะ จากคุณแม่น้องวินเนาะ อันนี้คุณแม่น้องวินมาเองนะ ถ้าพี่แต่นี่จะเป็น พี่แต่เขาจะวิ่งให้เนาะ พี่แต่ FC น้องวินนี่จะเป็นพี่แต่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ แต่ยังดีเนาะ ยังเยอะ ยังมีเพื่อนเข้ามานะ นานๆขนาดนานๆไลฟ์ก็ยังมีเพื่อนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น่าจะ ปะชะอะ ปะชะอะ คนนี้ชอบเข้ากล้องนะ ชอบเข้ากล้อง <laughs> คุณนอบคนเลี้ยงงัว ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่นบเนี่ยไม่ค่อยมีคลิปเนาะ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวลองไปบ้านพี่นบดูดิ โอ้ย ลองคลิปเมื่อปีที่แล้วนู้นคุณนบ จะทำไม่ทำเนี่ย <laughs> แต่มีคลิปช็อตใช่ไหม แม่น้องวินก็สวัสดีค่ะ คุณยายเจอา จะลืมกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณชูศรี <laughs> ลืมอะไรคุณยาย ลืมอะไรคุณยายเจอา ของคุณนบก็มี ไม่ทำแล้วเหรอ เห็นมีคลิปช็อตน้องงัวใช่ไหม เนี่ยไหม คลิปช็อตน้องงัวเนาะ ลืมอะไรคะคุณยายเจอา แต่เห็นน่ะ เห็นคุณนบก็วิ่งอยู่นะพี่นบเนาะ เรียกพี่นบมั่งคุณนบมั่งนะ จะไม่มีเพื่อน โอ้ยไม่ค่อยได้ขึ้นน่ะคุณยาย คนเขาก็ลืมกันมั่งแหละเนาะ <laughs> เอาบ้านแม่น้องกวางเดชูสีเดไปให้นะเขาคุณนบนะเห็นมีคลิปจดอยู่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่ไม่เคยเห็นคลิปของคุณนบหรอก <laughs> โอ้ย มี20คนนี่ก็ดีใจแล้วนะคุณยายนะชูศรีว่าเมื่อกี้ตอนขึ้นใหม่ๆใช่ไหม20กว่าคนอยู่นะ วันนี้ถึง27คน27อยู่นะวันนี้เนาะมีถึง27คนอยู่นะ เพื่อนที่เว็บเข้ามาดูนะ <laughs> แล้วเขาก็ไปใช่ไหมคุณยาย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยคุณยาย เห็นคุณยายก็ทำช่องนิยายเหมือนกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะ แต่นี่ชูศรีไม่ต้องจดเลยนะชูศรีเอาสมุดมาชูศรีไม่จดเลยนะมีแต่เพื่อน ที่เราไปกันทุกวันเนาะ อาผิงขึ้นเวทีเปล่าอาผิง ของน้องกวางไม่ค่อยมีคลิปลงแต่คลิปช็อตนั่นแหละ เนี่ยวัน เมื่อวานก็เอานี่แหละคุณชิดเนี่ยผักในเนี่ยเห็นไหมเขากั้นอยู่นี่แหละไปถ่ายลงผักตรงนี้แหละเนี่ย <laughs> เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย <laughs> เขาปลูกในนี้แหละ เนี่ยถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ น้านบเปลี่ยนเป็นสายเว้นแล้วค่ะ <laughs> เห็นนะเจอหลายบ้านอยู่เจอน้านบหลายบ้านอยู่เนาะนานแล้วอะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเห็นน้านบเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวนี้เห็นน้านบบ่อยนะเห็นชอบบ้านนู้นบ้านนี้เนาะ ถุงเงินถุงเงินใครเนาะถุงเงินถุงเงิน คุณป้าชนาขอบคุณคุณป้าชนานะ ป้าชนามากมากเลยนะขวัญเงินขวัญเงิน <laughs> โอ้เปลี่ยนชื่อเขาหมดเลยนะเนี่ย วันนี้ของป้าปิดคอมเมนต์ใช่ไหม วันนี้ป้าชนาลงคลิปอยู่แหละปิดคอมเมนต์ใช่ไหม ทานก๋วยเตี๋ยวมาอิ่มอยู่เลย <laughs> คุณชิดก็สวัสดีป้าฝันเงินก็ป้าชนาเนาะ วันนี้ของป้าชนาลงคลิปแต่ว่าปิดคอมเมนต์นะปิดคอมเมนต์ ไม่ปิดเหรอ ชูศรีเข้าไปปิดนะป้า เข้าไปคนแรกเลยอะ ปิดอยู่นะคอมเมนต์อะแต่ เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยเอาบ้านน้องกวางบ้านน้องกวางยังไม่ได้ไปทีไปแต่บ้านน้องวินกับบ้านชูศรีอะไปกดไว้ ไปกดไลค์ไว้อะแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะ ที่เข้าไปตอนที่ว่าป้าเพิ่งลงหรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่เดี๋ยวเอาบ้านน้องกวางไปคอมเมนต์เนาะ เมื่อกี้นะชูศรีเข้าไปนะป้าชนาเดี๋ยวเข้าไปนะ ชูศรีไปกดไว้แล้วนะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง คอมเมนต์ได้แล้วป้าชนะ อันนี้ชูศรีไปกดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์ใหม่ป้าชนะ เมื่อกี้ชูศรีเข้าไปครั้งแรกเลยปิดนะป้าชนา เพราะว่าชูศรีจะไปไลฟ์ที่หนึ่งที่สองนี่แหละป้าชนาชูศรีไปอ่ะ ประมาณไลฟ์ที่หนึ่งที่สองนี่แหละ เดี๋ยวไปใหม่ป้าชนา ชูศรีก็ไปกดไลค์อยู่นะทั้งของน้องวินทั้งของชูศรีนะแต่ของน้องกวางยังไม่ได้ไปที ไม่ปิดค่ะค่ะเดี๋ยวเข้าไปใหม่นะป้าชนา ชูศรีก็เข้าไปดูจบแล้วนะแต่ว่ามันคอมเมนต์ไม่ได้เข้าไปคนที่หนึ่งหรือที่สองนี่แหละ เหรอ เพราะเข้าไปยังไม่ได้เจอโฆษณาทีเนาะ นานบก็สวัสดีป้าชนา ไม่ปิดเนาะ เดี๋ยวชูศรีค่อยเข้าไปคอมเมนต์ใหม่เนาะ แต่ชูศรีเข้าไปกดไลค์แล้วทั้งบ้านน้องวินทั้งบ้านชูศรีเนาะ คนที่สองที่สามนี่แหละชูศรีเข้าไปกดนี่แหละป้าชนา ขอบคุณ10 ล้านดวงใจเนาะที่ยังอยู่กับน้องกวางชาแนลเนาะจะพูดเป็นน้องวินอีกเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณมากๆเลย คุณยายเจ คุณยายวาดก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณนบคนเลี้ยงวัวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณยายวาด ขอบคุณคุณยายเจอา ขอบคุณคุณนบขอบคุณคุณชีดขอบคุณแม่น้องวิน ขอบคุณอาผิง แล้วก็ใครอีกเนาะ คุณนุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนุ้ยอาผิง ขอบคุณค่ะ ลงแล้วเนาะ bye bye นะอาผิงเนาะ คุณนบแล้วก็ใครอีกนะ ไม่ได้เขียนนะ เดี๋ยวจะไล่ดูอยู่ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ bye bye นะคะ อ๋อ ใช่ น่าจะใช่เนาะ ขนาดของชูศรีนะ ชูศรีลองคลิปมา ก่อนลงอ่ะมันมีเสียงนะพอชูศรีลงไปแล้วมันไม่มีเสียงนะชูศรีก็เลยขี้เกียจลบเนาะ คุณเกษมสันขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ bye bye นะคะ bye bye ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขึ้นแค่23 นาทีนะคะ เกินแล้วนะว่าจะขึ้น 20 นาทีนะคะ bye bye ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ bye bye